เฉพาะที่เห็นหน้าอยู่ที่นี่นะครับ มีครูตั้งแต่เริ่มต้น
สวัสดีครับ
ออกจากท้อง
ที่นี่คณะการจัดการสิ่งแวดล้อม
คุณแม่ใช่ไหมไม่มีพ่อหรือคุณแม่
วันที่ 23 มิถุนายน
อาจจะก่อนนั้นด้วยครูของเราก็คือทุกอย่างที่
2554 นะครับ
ทำให้เราเรียนรู้อะไรบางอย่างเพื่อตัวในชีวิตนะครับ
เป็นกิจกรรมพิธีไหว้ครูของคณะการจัดการสิ่งแวดล้อมนะครับ
ก็อยากให้มองไม่ว่ากลัวว่า
ตอนนี้คณบดี
ตั้ง แต่คนที่
ท่านคณบดี
ทำให้เราเกิดขึ้นมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะ
กำลัง กล่าวให้โอวาท แล้วก็
มีความรู้ทักษะในการ
กล่าวเปิดในพิธีไหว้ครูในเช้าวันนี้นะครับ
ดำรงชีวิตแล้วก็พัฒนาตัวเองให้เป็นสิ่งที่เราอยากได้นะครับก็
วันพฤหัสที่ 23 มิถุนายน
ในฐานะที่เป็นครูหนึ่งในจำนวนนั้นนะครับ
2554 นะครับ
ก็ขอ ใช้คำว่าอาราธนานะครับ อานุภาพของความรู้สึกที่ดีนะครับที่เรามีกับครูนี่นะฮะ ให้พวกเราเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับ สามารถที่จะ
กิจกรรมพิธีไหว้ครูในวันนี้นะครับ
เป็นผู้เรียนนะครับ
มีการถ่ายทอดสัญญาณสดผ่านทางระบบอินเทอร์เน็ต
เป็นผู้เรียน ที่ประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็พัฒนาต่อไปนะฮะเป็น
FoEM Channel หรือสวล.
ผู้ประกอบวิชาชีพนะครับ
ทีวีนะครับ
ที่สำเร็จนะด้วยดีนะครับ และที่สำคัญนะฮะก็อยากให้ฝากเราว่าเรา ก้าวถึงครูนะเป็นครูของจะเป็นครูของลูกๆนะครูของเพื่อนๆนะครับ ครูของ คนรุ่นต่อไปด้วยนะครับ เมื่อกี้มีกระซิบก่อนหน้านี้ว่าขอให้จบภายในเวลา สัก2 ปีหรืออย่าให้เกิน3 ปีทุกคนนะครับ
พงศ์บวร
ก็
สุวรรณณัฐโชติ
ขออวยพรให้ทุกคนประสบความสำเร็จตามที่
นักวิชาการศึกษาชำนาญการพิเศษ
คาดหวังทุกประการนะครับ
คณะการจัดการสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ รายงาน
พนมมือ